อืม มันต้องผ้าขาวกับบริวารจังซี่นะ มันตั้งเป็นแถว พี่นี่ผ้าขาวว่าหลายมั้ง นี่ฮะแต่เอาผ้าขาวหน่อยให้เอา ดอกแก้วหลาย วิรุ่นต่อไปอ่ะ มันบ่มีตู้ใส่ ผ้าขาว ให้เอาดอก ไม้แก้วสารพัดนึกหลายๆ แล้วนี่ถวาย งานนั่น ศพงานหยังพระวงศาเด้ พระบังสกุล มันหนัก อยากให้เข้าใจคำว่าไปทำบุญไหม บุญคือของเบา อันหนักมันเป็นบาป คนบ่เข้าใจก็เอาแต่ของหนักเข้าวัด เอาเหตุแนวทางของพระพุทธเจ้า ผ้าที่พ่อไกลกฐิน สบงนี่ก็ประมาณสองเมตรเคืองจีวรก็แปดเมตรเคือง สังฆาติก็สิบสองเมตรกว่าเท่านั้นตัว นี่ นั่นนี่องค์กฐินแค่นั้นนี่ เอามากองจุ่มกึ่มอยู่บัดเพิ่นเอาไปเรียกเฮ็ดก็เอา ผืนใดผืนหนึ่งเด้ เฮ็ดกฐินผืนใดผืนหนึ่งเด้ สิมหลังนี่มันจะเป็นหอกฐินมันไม่เฮ็ดปีนี้ป่ะ เริ่มเฮ็ดเมื่อใดนี่เฮ็ดสิมหลังนี่ ว่าเฮ็ดสามเดือน เอาเฮ็ดเป็นหอกฐินไปในโตแล้ว ทีนี้ปัจจัยก็จะว่าให้วัดนี้ทำจะมาญาติเอา ไปซื้อที่ดินประเทศอังกฤษมันละ <coughs> วัดเฮาพ่อแล้ว อืม เอาไว้โดนหลายมันยาก <coughs> มันเป็นสนิมเกาะกินจิตใจว่าจากอันตราย พระพุทธเจ้าคนว่าให้สะสมมันมีปัญหายุ่งเยอะกับเรื่องอันนี้ดิ วันไหลเขาไหลจะดีก็ยุ่งย้อนอันนี้ดิเลยนี่ เพราะฉะนั้นเหตุท่านพระพุทธเจ้ามันต้องสบาย ไว้ปวารณาพระคุณเจ้าต้องการสิ่งหนึ่งอันใดอันสมควรแก่สมณะบริโภคพระคุณเจ้าจงเรียกร้องจากไวยาวัจกรได้ทุกเมื่อเถิด พ้น น่าจะไว้จกรจะเฮ็ดหยังมันตัว <coughs> เห็นสมควร นี่หาแต่แนวหยุ่งนี่พระ สองคนบ่เฮามักง่ายไหม พระก็บ่มักง่ายเด้อนี่ พระพุทธเจ้าสอนสองคำให้ท่องพุทโธสองคำ ไม่ได้สอนเหตุแนวอื่นเด้ ก็ถือว่าแต่น่ะคนเฮามักยาก มันบ่ถามหัวใจเด้ไปถามผู้ใดว่าเด็กคนเฮามักยากมันเป็นจังได เอามาตรวจเบิ่งเด้อตรวจในหัวใจเฮานี่เฮามักยากหรือมักง่ายพระพุทธเจ้าสอนในเบิ่งลมเข้าลมออกหรือว่าพุทโธเท่านั้น ว่าอยากเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ ย้ำกันทุกเช้าทุกแลงย้ำกันทุกงานก็คือย้ำกันจุดนี้นี่แนวบ่มีปัญหาเด้ เออ <coughs> เฮ็ดแต่แนวมีปัญหาเฮ็ด ศาลาใหญ่ๆมาแอมใส่ห้องพัสดุเก็บของสังฆทาน ไปจับออกมาคุพลาสติกพังหมด ไปจับผ้าไตรจีวรปวกกินแซวสะอยู่ เพิ่น <coughs> อันสมควรแก่สมณะนี่จำเป็นเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ดินแนวอื่นบ่จำเป็นบนอยู่บนเศร้านี่มัน อยากอายพระพุทธเจ้าก็แห้งแล้วนี่ นี่บางคนก็ว่าบ่มักพระสิเฮ็ดโบสถ์งามๆเด้อเพิ่นว่าห่วยเสียวงามไปได้ เฮ็ดแล้วงามๆมีผู้บวชว่าว่ามีแต่นก พิราบที่มาบวชให้ เออ หูจักวะ นกพิราบไปสวดมนต์เอาของกู ของกู ของกู หลังสูงหลังงามตัวใดมีแต่นกพิราบ เออ พอท่านพ่อสัวข้าวไปทำความสะอาด ถูข้าวเดียวกลับขึ้นไปสกปรกอีกแล้ว <coughs> ราคาเฮ็ดจักแต่ได้ล้านบุดิ บุญ แพ้เศร้าแพ้แรงบุญนั่นบุญนี่อยู่เพราะปนั้น <coughs> นั่งสมาธิภาวนาโยมมาสั่งให้เอาหรอก ยินดีกับของใดพอใจกับของมีโยมมาเฮ็ดให้แค่ใดก็ยินดีแค่นั้นแล้วก็ฟาดมันถ้าพุทโธพุทโธฟาดมันตั้งแต่กิเลสอยู่นี่ตีมันกิเลสฟันกิเลสฆ่ากิเลสอยู่นี่ ปืนผาหน้าไม้โบสถ์วิหารฆ่ากิเลสว่าตายเด้ ปืนยิงกิเลสบ่เข้าเด้ ปัญญาคนนี้ที่ยิงกิเลสเข้า ปัญญาคนนี้ที่ส่องเห็นกิเลส แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี แน่ ตาเฮานี่ยังห้องบ่เห็นนี่ยังซ้ำ มองเห็นแต่หมอนรกคุกขี้อยู่กับหมอนรก อุ่นว่ายอยู่กับหมอนรก หาแต่แนวมาอุ่นไว้ อุ่นเครื่องอุ่นอุ่นหมอนรกไฟหมอนรกแนวห้อนคือไฟเด้ เออคนจะเรียกเอื้อนหมอนรก หมอนรกเต็มไปด้วยท้องแดงแน่ก็แปลว่าของห้อนตัว เต็มไปด้วยท้องแดง บางคนก็ว่าจมหาลงท่านห้วยไม่ออกว่าเห็ดลงท่านดิ บอกว่ามาทำบุญว่าเห็ดลงท่านแล้ว บุญคือของเบาให้เบาท้องเบาตาตัว กันท้องเต็มตาก็ หนักได้บัดนี้ ก็เป็นหลายวัดก็เปลี่ยนแปลงไปหลายแนวเนี่ยแม่เนาะก็คือกันหมดไว้ ไปบุญแต่ละแห่งมันเป็นจังไดบุญท้องหรือบุญใจ อิ่มท้องหรืออิ่มใจ อิ่มใจกับอิ่มท้องอันไหนมันเบาก็กัน บางคนบอกไปทำบุญไปทำบุญเหมือนว่า <laughs> บ่เหตุบ่เหตุบ่ทำบ่ไปทำให้เข้าใจก็มาไปทำไหม เออ เมื่อไปเอาได้ไปทำได้ไปทำไปว่าไปให้ เออ ไปทำบุญบุญคือของเบา นะ แนวใดมันเบาแนวนั้นเป็นบุญแนวใดหนักเป็นนั่นเป็นบาป คิดบ้างหน่อยๆมึงดู เหตุลงขั้วนี่ อ่ากันตามหลักธรรมะนี่แปลว่า อุ่นหมอนรกเด้ เออ ลงขั้วนี่ จังใดว่าหมอนรกเอามัน ความอยากกันมันเห็นมันก็อยากกันตัว แน่ มาออกกิเลสแล้ว มาดับมาดับความอยากเด้เด้นี่บุญนี่คือความสุขข้างใจเด้ มาดับความอยากว่าให้มันอยากเด้ เนี่ย เทียบให้ฟังเด้ว่าญาติโยมไปบอกญาติโยมหมดเด้บนวัดใกล้ๆทุกมื้อนี่อยู่ไกลไปไหนก็บอกเด้ สิเฮ็ดบุญเด้อสิห่างสร้างโรงทานเด้อบุญใหญ่วัด ป่ากตปุญโญหลวงพ่ออินเด้อผู้ที่สิออกคาลงขั้ว โทรมาให้เด้อโอนมาให้เด้อพุ่นเด้ น่ะ เออ เฮ็ดภัตตาหารถวายพระเจ้าพระสงฆ์สิมาหลายเพิ่นว่า พระท่านฮอดพระเจ้าพระสงฆ์หมดก่อนแล้ว คันว่าเอามาถวายพระสงฆ์มันเป็นของสงฆ์เหรอเด้ บ่ว่าไปเลี้ยงแขกขู่คนเด้ ก็ถวายพระสงฆ์ว่าท่านเด้ นี่ บัดนี้มันเป็นของสงฆ์เราเอาไปกินก็เป็นบาปได้บัดนี้ นี่ นี่เว่าเรื่องธรรมะเด้บ่เว่าเหตุน้ำนี่ ไปเว่าหลายแห่งก็เจ้าบ่เหตุน้ำจักแห่งไหม ไปบนใดไปสั่นนั่นสวรรค์วันไหวอยู่ ไปวางแห้งว่าสั่นทั้งกบทั้งงั้นจะว่าว่าหอดบุตรเศร้ามาหลวงพ่อบ่ให้ทอดกฐินดอกมัน ของบ่บริสุทธิ์ว่าสั่นดอก นั่น เตือนหมู่ ไว้ปฏิปทาหลวงปู่ไว้พิมพ์ซ่อง เตือนหมู่ปีนี้เริ่มเตือนหมู่ไว้แล้ววัดใดพิมพ์ซ่องปีรุ่นสิบ่ไป เพราะว่าเหตุผิดแปลกแหวกแล้วหลวงปู่พระบ่ครบหลวงพ่อก็จะบ่ไป อ่า เป็นการส่งเสริมให้โยมเหตุผิดศีลผิดธรรม พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะเกิดแต่ความโลภว่าโยมอยากได้อยากฐีนว่าโยมอยากได้เขาก็มาบวชใส่ได้ไหม เออ หรือกันโยมอยากได้ก็ไปทอดโยมมันตัวมาทอดแต่พระอย่างนี้ยังว่าพระบ่ครบ ก็หาของดีก็นั่นนี่พระพุทธเจ้าให้พระมาหา ได้เข้าใจเขามาทำบุญเข้าใจถามเบิ่งคักว่าบุญคือของเบาว่าเป็นของหนัก เอิ่มท้องแล้วมันหนักตั้งตัววันนี้ ยากน้ำเขาห้องน้ำ สร้างห้องน้ำมาเท่าใดก็บ่พอ ทั้งเจดีย์ก็ปัญหาห้องน้ำนี่ความจริงเลาะนานก็หลายแล้วอ้อม หาเจดีย์ก็เฮ็ดไว้บ่มันหน่อยๆเด้บัดนี้ เออ บัดนี้รถแล้วไปเช็ดต่อไปอีกว่าซั่นโอ้ยน้ำแต่ใดก็บ่พอ บ่พอแล้วเฮ็ดคือประเทศอินเดียนั่นก็ได้ตัว ยังหลายตัวใดยังกี่ขั้นล่าง ให้แล้วมันบ่อึดน้ำดอกบ่อึดผู้เช็ดดอกว่าซั่นตัวมันแท้จ้างให้คนรักษาเด้อ อ่า เขาทายแล้วมีวันกดใส่แล้วมันก็บ่กดใส่เด้ นี่เขาจ้างคนทำความสะอาดอยู่ดอกคุณว่าเด้ นั่นความมักง่าย เอาเป็นตัวอย่างของประเทศของพระเจ้าแล้ว คนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม นี่ นึกว่าวัดมาทำบุญมาวัดมาทำบุญก็ให้มันเห็นบุญนะถึงตัว ให้เข้าใจว่าทำบุญมาให้เห็นทุกข์นะไหม กันหิวก็กินทุกคนอิ่มๆเท่าไหร่จังเข้ามาอันตัว ที่มหาติมันก็บ่ถูกต้องแล้วไปติว่าเจ้าภาพจังไดบ่มีแนวอยู่แนวกินให้อึดให้อยาก เป็นการทดสอบกิเลสแล้วหนึ่งก็ดีอยู่เด้ เออ ใครรักใครชังช่างเขาใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ ห้องบ่บวชมาเขาเจ้าติห้องบ่บวชมาเขาเจ้าย่องเด้ บวชมาปฏิบัติธรรม แน่ นี่ก็สิบวชมืออื่นเด้ถือศีลไปหอดมือตัดลูกนิมิตเด้ แล้วก็ บอกไว้เด้อบ่มีจานใส่อาหารเด้อ พวกเฮ็ดขั้วห้ามบ่ให้มีซ้อนมีบวง แล้วก็มือแรงไปปั๊มถ้วย บอกเขาเจ้าไปหาใบตองมาให้ปั๊มถ้วยไว้อยู่ปั๊มจานไว้อยู่ อืม ก็เฮ็ดแปลกๆกันได้ไหมก็ว่าหลวงพ่อเป็นบ้าปีรุ่งจะมาบวชน้ำหนึ่งตัว ว่าเฮ็ดบ่คือหมู่คือพวก ไม่ได้กินสนุกสุขสำบาย สิไปห่างกันว่าเป็นบุญว่าได้ห่างท้องใส่หรอติผู้นั้นจะเฮ็ดบุญบ้านผู้นี้จะเฮ็ดบุญบ้านห่างท้องใส่ ท้ายท้องไว้คือสมัยหนึ่งจุนครพนมหลวงพ่อท้ายท้องไว้ไหม โอ้ยแต่ละตัวมาหอดมืองานท้ายว่าเศร้าบ่ได้ไปสันจ้อย ถามหลวงพ่อไหมโอ้ย เป็นอย่างจังท้ายโดนแต่ผมว่าจะไปสันจังหันดีๆมืออื่นนะ มันไปเว้าน้อยถามน้อยไหมโอ้มีเกียรตินางสันกับมีทั่ววัฒน มันซ้ำกันก็ว่าก็เจ้ามุ่นไปบุรีรัมย์ว่าไป หลายๆเห็นไหม เติมน้ำมันเอากี่พ่นมาสั่นท้ายน้ำมันเหมือนวันรถรถเหมือนน้ำมันว่าไปหอดทีซ้ำโอ้ยเห็นคือกันทั่ววัฒน อยากไปเติมน้ำมันน้ำข้าเจ้าให้มันเต็มไหม แน่ไอ้ทุกท่านกับมีมันหวังไว้สั่นนี่คือกันล่ะ เออคนจะเฮ็ดบุญบอกงี้เตรียมไปน้ำเด้อเอารถได้รถเป้าไปรถว่าสั่น เออ เตรียมถุงพลาสติกไปใส่ห่อของน้ำเด้อ มันไปเอาบุญหรือไปทำบุญนะนี่ มาได้ของหนักไปเห็นก็อยากเกิดความอยากแล้วได้ไปอีกก็ยากอีก น่ะ เห็นว่าท่านไปป่าป้าบางไม้ใส่เต็มหลายยางรถแตกคนมาพอได้อีกคือกัน ก็เห็นได้เห็นยังสั้นน่ะก็จังว่าจากว่ามัน เกิดความอยากเดี๋ยวนี้ เออ มาดับความอยากก็คือมันไปทำบุญ เพื่อได้ไปคิดอ่านไข้ค้นพิจารณาทบทวนใส่กันนะท่านแล้ว วันใดไปทำบุญวันใดไปเอาบุญวันใดไป อิ่มใจวันใดไปอิ่มกายอิ่มกายกับอิ่มใจเอาไหน กายมันจะอิ่มจักมือมันจะมีความสุขจักมือ มันก็คืออิ่มใจอิ่มใจตลอดอนันตการเด้ไปใส่มาใส่เสียชีวิตแล้วอิ่มอยู่พ่อมันนั่นเด้ เออ ส่วนอิ่มกายมันได้ชั่วข้าวตันแล้ว ว่าเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนเพราะว่าถ้าอิ่มกายมันร่างกายเขาแต่งเขาถี เขารักษาสมือสมือก็ยังเฒ่าก็ยังแก่ก็ยังเจ็บก็ยังตายอยู่เนาะ เออ อยากให้เบิ่งใจแต่งใจรักษาใจเห็นจิตเห็นใจนี่มาคนใดเห็นใจคนนั้นเห็นธรรม คนใดเห็นธรรมคนนั้นเห็นพระพุทธเจ้าตัว เพราะฉะนั้นเราเข้าใจ เข้าใจคำว่าไปทำบุญจะสวัง เอ่อก็จะเป็นลักษณะที่ท้ายท้องไว้ก่อน ที่ไปเอาบุญไปท้ายท้องไว้ก่อนไปว่าท้ายว่าเศร้าว่าได้ไปเอาบุญจ่อย โอ้ยเริ่มสื่อเพิ่นแล้วหลวงพ่ออย่างเนาะ เออหลวงพ่ออยู่บ้านเรายุ่งเรามรณะภาพอยู่บ้านเรายุ่งอยู่ไสบุ <coughs> อย่างลงเด้งลงเด้งแต่สูงสูงหลวงตะกอน อยู่บ้านนครพนมสิมีบุญ เอ่อกระดากระพัดวัดหัวดงแล้ว เพิ่นก็กินบักสมหม้อท้ายทองไว้ก้อนว่าสั่น ตายเหมือนเกลือมาหมดเศร้ามาเมื่อยไปบ่ได้ซ้ำโอ้เป็นจังซี่ก็มีเนาะจัง <coughs> ให้เบาอยากให้เข้าใจ อยากให้นั่งสมาธิภาวนาตัดปัญหาไปเอิ้นมีแต่ปัญหาอรดไว้ <coughs> เถียงเอาละปีนี้เครียดก็ตามแต่หลวงพ่อสู้เครียดก็ตามแต่ท่ายกวัดล่ะ เออ อันไหนก็เฮ็ดให้หมดแล้วโบสถ์ก็ข้าวเดียวก็แล้วได้ก็แล้วมัน เออกฐินปีนี้จะไปซื้อที่ดิน ให้ญาติพี่น้องเมืองนอกเมืองหน้าก็เจ้ามีวันเพิงพระอาศัยนะ เออ บ้านเฮามันหลายแห่งละวัดอ่ะ <coughs> ต่อมานี่ก็ใกล้จะถึงสองล้านแล้วล่ะ ไปต่อเอาวัดนั่นวัดนี่แน่ <coughs> ต่อเพื่อจะไปให้เขาที่มีมรดกกูได้ก็อยากได้ตัที่ดินตัว เวลาที่ดินมันแพงเขาแพงเขาไหม มันเขาได้ทีหนึ่งที่มันมันได้ได้ไร่สมมติว่าไร่หนึ่งบ่ได้หน่อยเด้ เขาวัดไร่หนึ่งจากนี่ลงทางพื้นพญานาคก็เป็นทีของเขาหมดเด้ วัดไปทางสูงสูงทางฟ้าก็เป็นทีของเขาหมดเด้ ก็เรามีความสามารถสร้างขึ้นสุด ไร่หนึ่งมึงดูลิบเมฆไปหอดใสบ่นี่ <laughs> มันจะว่าความได้หลายของที่ดินเนี่ย เออ <coughs> นี่ของมุนี่ผุพังได้ เออสร้างปูนสร้างซีเมนต์ผุพังได้แต่ว่าที่ดินว่าพัง นอกจากคุณละหมดยุคหมดสมัยแผ่นดินถล่มหมดคุณละ ที่ไปยุคไม่คุณละ <laughs> ตามประวัติโลกเกิดขึ้นมาคุณละตั้งแต่พุทธปูสังกษาญาสังกสี แผ่นดินต่อต้นไม้ <coughs> อย่างต่อ ต้นไม้ทอลำเทียนตัว แผ่นดินทอห้อยไก่ต้นไม้ทอลำเทียน ปุ่นเป็นโลกขึ้นมาเริ่มใหญ่ขึ้นมากว้างขึ้นมา ผู้สังกษายาสังกสีมีสองคนเท่านั้นเกิดมาในโลกไปมากก็หลายออกหลายออกเลยเป็นโลก ก้อนบักใหญ่จังสี่แล้ว <coughs> เมดโลกก้อนบักใหญ่ไม่ โอ้ย ถล่มได้จีดิเขาเจ้าว่ากัน ก้อนน้ำแข็งละลายมาดิ น้ำท่วมนี่ก็จมไปหมดดิ น้ำหลายก็ดินนี่ในโลกเข้าอยู่นี่ ตามนักวิทยาศาสตร์เขาเจ้าว่า พวกเข้าอยู่นี่มันลอยอยู่ซื่อๆเด้ สามารถที่เอาน้ำมาท่วมได้แล้ว <coughs> เว้นว่าเขาจะอยู่สูงสุดเด้ <coughs> เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำตัวคุณงามความดี <coughs> พิธีมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังปานใดก็มี ทำวัดไปแล้วก็สิมี อาราธนาศีลอาราธนาพระปริต สวดปริตะมงคลสมโภช หรือ พุทธาภิเษกไปในโต เเพราะว่าพระประธาน ก็ว่าท่านพุทธาภิเษกโบสถ์หลังนี้ก็เป็นหอกฐิน สร้างสามเดือน งบประมาณกว่ามันสิ สองล้านกว่าสิ ขาแห้งบ่มี พิตาขาอุปกรณ์ ลูกกงนี่ก็เฮ็ดขึ้นเดียวนี่ เฮ็ดโดนมันเปียง ว่าเฮ็ดว่าแล้วเพิ่นว่า บางคนว่าคือบ่แน่นหนาถาวรว่าโอ้ยให้ผู้อื่นได้เฮ็ดได้แม่เว้ย อันมันพังกับผู้อื่นรุ่นอื่นก็เฮ็ดไปตัวตั้งแต่ว่าพังเขาก็ยังมั่งเฮ็ดอยู่เว้ย เออ มันสิแทงแท้แน่นอนจังไดความเห็นของคน เฮ็ดงามมาไดก็กิเลสคนก็บ่สิ้นสุดเด้ตะกี้ตะกอนเฮียนฝาจับตองก็ว่าร่ำรวยไปแห้งแล้ว มามุ่งหญ้าก็ว่าร่ำรวยมามุ่งไม้ก็ว่าร่ำรวยเดี๋ยวนี้มุ่งทองคำหมุนผู้จังสิว่าร่ำรวยนี่จักหน่อยนี่ เออจนว่าล้านค่าหัวหมุนอยู่ ทักสิสร้างหยังมาให้สร้างแน่ เออก็เบี้ยงรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นนั่นรุ่นนี้คนกระเบื้องคนว่ามันหนักเอารุ่น สันไทยคนว่า สัวเดียวอาดลาดจักหน่อยสิเอาหยังบนนี่ ยกขึ้นมาเทีเดียวครบปุ๊บเลยติ <laughs> มุ่งแล้วเลยติ คนล่ะ สิตามความปรุงแต่งของโลกเด้ เออเมื่อสิ้นสุดเด้ <coughs> จิตเทียบก็ตะเกียตะกอนเนี่ยโอ้ยวันใดมันก็มีความสุขเมื่อ หลังน้อยไปไหนก็มีความสุข เดี๋ยวนี้เฮ็ดงามเท่าไรก็ว่าเป็นของเจ้าของหรอก ให้หน้าก็บ่มี <coughs> งานสร้างก็มีแต่เขาที่มาเอามือใดพุ่น <laughs> เป็นทุกข์ก็เพราะว่านั่นดิ้นรนกดแกงแสวงหา อยู่ด้วยความกดแกงแสวงหาอยู่ด้วยความดิ้นรนแต่แต่ที่คนเฮา มันก็ถือตัวคนเฮาคนนี่เป็นอย่างจึงอยู่ซื่อๆบ่เป็น เอามาถามใจเฮาเบิ่งดู คำว่าเป็นอย่างจึงอยู่ซื่อๆบ่เป็นนี่ นี่จะมาเทียบกันตับกับพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไหม เออพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้เบิ่งแค่นี้เด้อเบิ่งลมเข้าลมออกแค่นี้เบิ่งใจอย่างเดียวเด้อเจ้า แก้ปัญหาอะไรหมดคันเข้ามาใจได้ เออคันพวกเข้ามาใจนี่แก้ปัญหาบ่ได้ <coughs> คือนี่มื้อนี้คือ ญาติโยมบัดนี้มันหลวงพ่อพระครูเทศตัว <coughs> เปลี่ยนกันแน่นแล้ว ให้เพิ่นเทศฉลองโบสถ์ให้ตัว <coughs> หอกฐินเนี่ยเอาพร้อมกัน อาราธนาศีลซะ
เตรียม กราบ